สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับกลับมาติดตามข่าวสารที่เข้มข้นเหมือนเดิมของวงการฟุตบอลไทยก็เมื่อวานเนี่ยน่าจะพอมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างนะครับสำหรับเรื่องของหนองบัวพิชยะหลังจากเมื่อวานทางฟีฟ่าได้ส่งหนังสือตอบกลับทางอีเมลแจ้งให้สโมสรพญาไก่ชนได้ทราบว่าคำตัดสินในคดีที่สองที่มีเนื้อหาเหมือนกับคดีแรกเลยคือมีนักเตะต่างชาติเนี่ยไปฟ้องร้องกับฟีฟ่าว่าโดนหนองบัวยกเลิกสัญญาแบบไม่เป็นธรรมและก็ขอเงินค่าเสียหายค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทซึ่งคดีนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับมันจะบ่งชี้ทิศทางของการต่อสู้ในคดีแรกเพราะถ้าเกิดแพ้ทั้งสองคดีเนี่ยโอกาสที่หนองบัวจะสู้ต่อเนี่ยมันก็ยากเพราะว่าความเสียหายมันก็รวมเกือบสิบล้านบาทแต่พอคดีนี้ไม่โดนเพราะฟีฟ่าเนี่ยได้แจ้งมาว่าสิ่งที่หนองบัวโต้แย้งไปเนี่ยชัดเจนนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งปลอมแปลงเอกสารแต่ไทม์ไลน์สำคัญที่ทำให้รอดเนี่ยมันคือการตอบกลับอีเมลของฟีฟ่าทันตามกำหนดทำให้ไม่ถูกลงโทษและก็ไม่ต้องไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ที่ศาลกีฬาโลกให้เสียเวลาฉะนั้นเมื่อคดีที่หนึ่งกับคดีที่สองมันคือเนื้อหาเดียวกันเหตุการณ์เหมือนกันทุกอย่างแต่คดีแรกหนองบัวต้องชดใช้ค่าเสียหายหกล้านหนึ่งแสนบาทส่วนคดีที่สองไม่โดนมันก็ชัดเจนว่าศาลตั้งต้นมันอยู่ที่การตอบกลับอีเมลแต่ในมุมผมเนี่ยมันคือเรื่องไร้สาระมากๆนะครับเพราะว่าในมุมที่ฟีฟ่าจะต้องรับผิดชอบกับตัวเองด้วยก็คือการเช็คหัวนอนปลายเท้าของคนที่ไปฟ้องไม่ใช่อีหมูอีแมวที่ไหนจะฟ้องก็ได้เพียงแค่มีเอกสารทำตามขั้นตอนครบทุกอย่างทั้งที่จริงๆข้อมูลที่คุณควรจะได้รับเนี่ยไม่ว่าสโมสรจากไทยจะไม่เปิดอีเมลมีปัญหาต้นทางตรงนั้นยังไงซะเขาก็ควรจะได้รับการชี้แจงเพราะว่าตัวเลขความเสียหายมันไม่ได้จ่ายค่าปรับพันสองพันนะครับเอาเป็นว่ามุมเนี้ยสมาคมเองก็อาจจะมีโอกาสในการช่วยชี้แจงแต่ต้องไปในรูปแบบของการให้ข้อมูลและก็แสดงหลักฐานบางส่วนที่ช่วยหนองบัวยืนยันได้ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับนักเตะต่างชาติที่ฟ้องทั้งสองเคสเลยฉะนั้นทิศทางในการต่อสู้หลังจากนี้มันก็ต้องเอาการตัดสินในคดีที่สองไปประกอบเป็นหลักฐานเพื่อชี้แจงในการอุทธรณ์คดีแรกฉะนั้นทิศทางเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสนะครับเพียงแค่ว่ากระบวนการตัดสินมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วหนองบัวเองเนี่ยจะคุยกันยังไงกับการวางเงินประกันเพื่อไปสู้กันต่อที่ศาลกีฬาโลกเอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยผมว่าต้องออกก่อนสักล้านสองล้านเนี่ยต้องมีเพราะว่าถ้าเกิดยอมรับสภาพเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเลยนะครับภายในเวลาสักสี่สิบห้าวันฉะนั้นความชัดเจนในการต่อสู้คดีเนี่ยผมว่าเพจ Royal Soccer ที่เป็นทนายรับผิดชอบคดีนี้ให้กับหนองบัวพิชยะเนี่ยเดินหน้าสู้เต็มที่แต่ในมุมสโมสรเนี่ยนิ่งพอไหมที่จะเปลี่ยนใจกลับมาส่งทีมแข่งขันต่อเพราะแน่นอนครับก่อนหน้านี้มันอาจจะโดนปิดข่าวเงียบไปแต่พอเป็นประเด็นที่สังคมได้รับรู้เนี่ยผมว่าภาพมันออกมาบวกมากกว่าลบอีกนะครับเพราะสโมสรเองไม่ได้ทำผิดอะไรและอาจจะทำให้เป็นคดีตัวอย่างกับฟุตบอลในบ้านเราหรืออาจจะเป็นเคสที่ทั่วโลกเนี่ยต้องหันมาจับตาเพื่อทลายไอ้กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ออกไปจากวงการฟุตบอลให้ได้แม้ว่าการเตรียมทีมจะหยุดชะงักนักเตะหลายคนไม่รับการต่อสัญญาแต่ถ้าเกิดกลับมาทำทีมใหม่ผมเชื่อว่าสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุนทีมเนี่ยน่าจะทราบอยู่แล้วฉะนั้นก็คงไม่ได้ยากเกินไปถ้าจะเดินต่อในศึกไทยลีกสองเพียงแค่อาจจะต้องเตรียมเงินบางส่วนที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับการต่อสู้คดี บวกเข้าไปในงบประมาณของการทำทีมในฤดูกาลหน้าและผมเชื่อว่าไอ้พวกลายเซ็นต่างๆที่มันมีลายเซ็นของประธานสโมสรหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสโมสรหนองบัวเนี่ยพวกนี้มันปลอมแปลงกันไม่ได้หรือถ้าเกิดมันปลอมแปลงมันก็ต้องมีคนที่รู้เห็นเป็นใจที่จะส่งหนังสือพวกนี้ออกไปก็สามารถที่จะมาฟ้องต่อได้ในกฎหมายไทยทั้งทางแพ่งและก็อาญาเพื่อเรียกค่าเสียหายอีกทอดหนึ่งกลับคืนสู่สโมสรตอนนี้ก็คงจะรอเอกสารให้มันชัดเจนนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวหนองบัวจะนัดสื่อมวลชนแถลงข่าวอย่างแน่นอนเพื่อเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเอาเป็นว่าตอนนี้กำลังใจจากหลายสโมสรเต็มเปี่ยมแล้วก็คิดว่าหนองบัวเนี่ยคือความหวังของหมู่บ้านด้วยยังไงผมเองก็ขอให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับความยุติธรรมด้วยแล้วกันนะครับไปต่อกันที่เรื่องของปรเมศอาจวิไลกันหน่อยตัวของฟรองก์เองเดินทางไปถึงญี่ปุ่นแล้วเพื่อซ้อมกับจูบิโลอิวาตะในศึกเจลีกสองด้วยสัญญายืมตัว สิบเอ็ด เดือนนะครับความต่อเนื่องก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะลงทะเบียนเป็นนักเตะของจูบิโลเพื่อช่วยทีมในช่วงเลกสองหลังจากนี้ผมเองก็ไปเช็คข้อมูลมาแล้วนะครับว่าจูบิโลเนี่ยตอนนี้นะครับแม้ว่าจะอยู่ในเจลีกสองแต่โอกาสของฟรองก์ไม่ได้ง่ายนะครับที่จะต้องปรับตัวเรื่องภาษาเนี่ยโดนแล้วหนึ่งล่าสุดล่ามเนี่ยผมเห็นเป็นน้องนิวนะครับที่น่าจะมาคอยช่วยเหลือในช่วงแรกไปก่อนแต่โดยรวมผมเชื่อว่าถ้าเป็นความฝันของปรเมศจริงๆเนี่ยเขาก็น่าจะทำการบ้านไปเบื้องต้นทั้งอาหารการกินการใช้ชีวิตแต่การต่อสู้ในสนามเพื่อโอกาสในการลงเล่นไม่ได้ง่ายนะครับแปดเกมหลังสุดจูบิโลไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะห้าเสมออีกสามตอนนี้รั้งอันดับหกแล้วเกมรุกถือว่าไหลลื่นด้วยในลีกยิงไปสามสิบเอ็ดลูกจากยี่สิบเกมเยอะสุดเป็นอันดับสามรองเพียงแค่วีวาเลนนางาซากิแล้วก็เจฟยูไนเต็ดชิบะดังนั้นในแง่ของภาพรวมตอนนี้จูบิโลไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการทำประตูเลยน่าสนใจว่าปรเมศจะไปสอดแทรกตรงไหนซึ่งตัวที่ลงเล่นตอนนี้แล้วฟอร์มแรงมากก็คือต่างชาติมาเตอุส เปโซโตดาวยิงบราซิลในวัย ยี่สิบเก้า ปีที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ยี่สิบ เกมในศึกเจลีกสองยิงแปดลูกเป็นดาวซันโวอันดับสามของลีกณเวลานี้คือถ้าเกิดจะพูดถึงดาวเตะคนนี้โปรไฟล์ถือว่าน่ากลัวมากนะครับเคยเป็นเยาวชนของบาเฮียและก็ฟูมิเนนเซ่ทีมดังในบราซิลที่ปั้นเด็กเก่งมากๆและก็ยังเคยไปค้าแข้งในยูเครนกับเมทัลลิสคาคีฟก่อนที่จะเพิ่งย้ายมาอยู่กับจูบิโลเมื่อช่วงต้นปีก่อนแล้วในอดีตก่อนหน้านี้โปรไฟล์ของเปโซโตก็เคยถูกส่งมาให้บุรีรัมย์พิจารณาด้วยนะครับแต่ปราสาทสายฟ้าไม่ได้คัดเข้ารอบสุดท้ายคือไม่ได้แปลว่าบุรีรัมย์พลาดกับดีลนี้นะครับเพียงแค่ว่าตอนนั้นเป้าหมายของบุรีรัมย์อาจจะมีตัวในตลาดที่ดีกว่าและก็ไม่ได้ตรงสเปคกับระบบการเล่นที่สโมสรต้องการในวิถีตอนนั้นแต่เป็นว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดอายุสัก สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยมีโอกาสนะครับดีกรีมาเล่นในไทยลีกผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแล้วถ้าเกิดให้ฟันธงอนาคตไม่ว่าจูบิโลจะได้เลื่อนชั้นหรือว่าต้องอยู่เจลีกสองเหมือนเดิมผมเชื่อว่ามาเตอุส เปโซโตจะย้ายทีมไปอยู่ในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นแน่นอนเพราะช่วงนี้ถือว่าหอมหวานนะครับสัญญาก็เหลือถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนอกจากดาวยิงบราซิลรายนี้ตัวรุกคนอื่นๆอย่างญี่ปุ่นก็มีเรียววาตานาเบะนะครับนี่ก็เพิ่งจะ ยี่สิบแปด ปีย้ายขาดจากเซเรโซโอซาก้าต้นปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ก็ถูกยืมตัวมาในช่วงเลกสองของฤดูกาลก่อนสถิติลงเล่น สิบสี่ นัดทุกรายการยิงสองแล้วก็จ่ายหนึ่งและก็ยังไม่หมดนะครับต้องต่อสู้กับผู้เล่นญี่ปุ่นอีกหลายคนกว่าจะฝ่าด่านไปถึงต่างชาติอย่างตัวนี้ก็ถือไม่ธรรมดาเรียวกาซาโตะนี่คืออีกหนึ่งมิดฟิลด์เพลย์เมคเกอร์ที่ย้ายมาจากอาวิสปาฟุกุโอกะนะครับลงเล่นไป ยี่สิบสี่ นัดยิง สี่ จ่าย หนึ่ง แล้วก็เคนมัตสึอิคนนี้รองดาวซันโวของทีมย้ายมาจากนางโกย่าแกมปัสด้วยสัญญายืมตัวต้นปีที่ผ่านมาเหมือนกันลงเล่น ยี่สิบหก นัดยิง ห้า จ่าย สอง ฉะนั้นไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นนะครับและแฟนบอลบ้านเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเลือกตอนนี้ฟรองก์เนี่ยน่าจะเป็นคิวท้ายๆอยู่แล้ววัดอย่างเดียวแหละครับการฝึกซ้อมในสนามและก็หวังแค่ว่ารายการเดียวที่จูบิโลต้องเน้นก็คือเจลีกสองนี่แหละเพราะว่า Emperor Cup แล้วก็เลอแวงคัพตกรอบหมดแล้วอาจจะมีส่วนแหละครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ในโควต้าของการ Play Off ฟุตบอลเจลีกสองได้แล้วไอ้ช่วงที่เหลืออาจจะมีบางเวลาที่ได้ทดลองปรเมศอาจวิไลแต่ถ้าเกิดไม่มีโอกาสในการลงเล่นก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับส่วนใหญ่ที่ไปกันเนี่ยก็ปรับตัวใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย ห้าถึงหก เดือนขั้นต่ำก็ที่ผ่านมาไปมาทุกคนเนี่ยที่สามารถยึดตัวจริงได้เร็วมากนั่นคือชนาธิปสงกระสินซึ่งเหตุผลก็เข้าใจได้ไม่ยากว่าตอนนั้นชนาธิปไปในช่วงที่พีคจริงๆส่วนสไตล์การเล่นนะครับผมลองเจาะมาให้ดูโค้ชใช้บริการของจอห์นฮัตชินสันที่เพิ่งจะเสียรังวัดเหมือนกันนะครับหลังจากได้โอกาสคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในช่วงครึ่งปีหลังของฤดูกาลที่ผ่านมานี่เป็นลูกครึ่งออสเตรเลียมอลตานะครับแล้วก็เคยทำงานกับหลายสโมสรเริ่มต้นจากเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สในบ้านเกิดออสเตรเลียตามไปด้วยอเมริกาทีมสำรองนะครับซาวเดอร์ เอฟ ซี แล้วก็มาทำงานเป็นผู้ช่วยของโยโกฮาม่าในช่วงแรกยุคของอังเก้ปอสเตโคกูก่อนจะออกไปทำงานต่อกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้ช่วยของแฮร์รี่คิวจากนั้นก็ขึ้นแท่นคุมทีมเองปีล่าสุดสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม โดยถ้าเกิดดูจากการเข้าทำจะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า บิวอัพจากหน้าประตูตัวเองกองหลังต้องออกบอลดีครับเพื่อดึงคู่ต่อสู้ให้ขึ้นไป pressing พอคู่ต่อสู้ดันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็ตาม step เลยครับวางบอลข้ามลายเกมรับให้แนวรุกที่มีทีเด็ดใช้เทคนิคเก็บบอลแล้วก็ท้าดวลหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหาจังหวะในการเล่นร่วมผมว่าการไปของฟรองก์ถ้าเกิดเอาภาพแบบนี้ไปวางจริงๆสไตล์เนี่ยก็พอจะเห็นภาพว่าเป็นไปได้นะครับเพราะฟองเล่นหลังลายเกมรับมีพื้นที่ให้เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งฟองเป็นกองหน้าที่มี speed ต้นที่ถือว่าจัดและแข็งแรงการไปกับบอลเนี่ยก็ไปได้ดีแล้วลักษณะการได้ประตูหลายๆครั้งที่เขาทำได้ก็จะเป็นการ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกตอนนี้ผมไม่ได้ห่วงเลยนะครับการจับบอลจังหวะแรกเทคนิคการหมุนการพลิกการ turn ของปรเมศมันครบเครื่องอยู่แล้วขออย่างเดียวครับถ้ามีโอกาสไม่ว่าจะน้อยนิดกี่นาทีประตูต้องมาพอยิงประตูเข้าปุ๊บเนี่ยอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนหมดและตรงนี้ยังน่าพอจะเชียร์ขึ้นเพราะปรเมศเนี่ยชอบมีลูกมหัศจรรย์ที่ผมคิดว่าทีมงานโค้ชเขาก็น่าจะคาดหวังด้วยก็มีโอกาสแล้วครับจะเปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลจูบิโลยี่สิบแปดมิถุนายนนี้แน่ ในแมตช์ที่จะเปิดบ้านเจอกับเวกตาเซนไดยังไงก็ขอให้ฟรองก์สู้ๆแล้วกันนะครับขยับไปดูเชียงรายกันหน่อยนะครับหลังจากที่จัดระเบียบทุกตำแหน่งแทบจะเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การเปิดตัวโดยกุนซือที่ถือ Pro License ก็จะเป็นฟาบิโอเมโลกุนซือบราซิลที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ฉะนั้นในแง่ของการทำงานข้างซุ้มมานั่งสำรองของเชียงรายก็จะนัวๆเหมือนเดิมนะครับแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของตัวเองติวเข้มเกมรับติวเข้มเกมรุกใครดูลูก set play ใครคอยกระตุ้นในเรื่องจิตวิทยาซึ่งคุณฮั่นก็เป็นหนึ่งในกระบวนการนั้นด้วยล่าสุดเราก็จะเห็นนะครับว่าทุก moment ต่างๆที่เชียงรายรอดตกชั้นแบบปาฏิหาริย์หลังจากจมอยู่ในโซนท้ายตารางแล้วก็กระโดดขึ้นมาชนะรวดเลยสำหรับเกมในบ้านก็พลิกฟื้นทำให้พวกเขาได้อยู่รอดบนลีกสูงสุดต่อกลายเป็นว่าโค้ชฮั่นแสดงจุดยืนชัดเจนนะครับว่าลุยแน่กับการเดินสายงานเทรนเนอร์จะทำบอลก็ต้องรู้จริงแหละครับว่าต้องคุมยังไงไม่ใช่เล่นเกมเยอะแล้วก็อยากจัดตัวซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในเกมแต่คุณฮั่นเนี่ยเริ่มจากการเล่นเกมแล้วก็ศึกษาจริงในคอร์สอบรมต่างๆก่อนหน้านี้ก็จบ C License แล้วนะครับไอ้พวกที่ล้อแล้วไม่ได้รู้ก็เป็นว่าใครจะด่าประธานสโมสรในไทยที่ชอบมีบทบาทไปนั่งข้างสนามเพราะว่าผมเฉยๆมากกับคำว่าไม่เป็นมืออาชีพผมมองว่าแต่ละทีมก็มีวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราจะมองไปที่ทีมไหนมากกว่าที่เขาเป็นแบบเดียวกันแล้วเขาประสบความสำเร็จซึ่งบ้านเราเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเกือบจะร้อยทั้งร้อยที่บอร์ดบริหารเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการทีมซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบอลนอกมันก็เป็นเพียงแค่เราไม่เคยเห็นที่มานั่งกันจะๆแบบนี้เหมือนบอลไทยก็เลยชอบพูดโลกสวยว่าเขามืออาชีพแต่บ้านเราเนี่ยที่เขาลงมาล้วงลูกลงมาทำเองเนี่ยบางเหตุการณ์ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเงินน้อยเงินของเขาต้องใช้แบบคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ก็พยายามลงมาตรวจสอบแล้วก็มีส่วนร่วมให้มากที่สุดเพื่อรู้ทุกกลไกแม้บางเรื่องอาจจะล้ำเส้นไปแต่สุดท้ายมันก็เหมือนกับบริษัทของตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของจะไม่มีสิทธิ์ได้ยังไงถ้าเราคิดในมุมนี้ทุกอย่างก็จบแต่ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จอันนั้นนะคุณต้องไปคิดเอาใหม่แล้วว่าคุณจะยังคงอยู่แบบนั้นเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่มืออาชีพก็ทำกันหรือยังคงทำแบบเดิมก็เอาที่สบายใจอย่างคุณท่านในชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดจะเดินสายโค้ชแล้วจะต้องรู้ให้ลึกขึ้นก็เตรียมจะลงเรียน B License นะครับก็ขยับจาก C ขึ้นไปกับหลักสูตรของสมาคมผมได้ข่าวมานะครับว่าช่วงเดือนกรกฎาคมหรือว่าสิงหานี่แหละฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยจะไปด่าเขาว่าโค้ชฮั่นโค้ชฮั่นแซวเขาไม่ได้แล้วนะครับล้อกูนักใช่ไหมเดี๋ยวกูทำให้ดูอะไรประมาณนี้คือจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังเดี๋ยวได้รู้นะครับจากโค้ชฮั่นแน่นอนผมยังอยากไปดูเลยว่าเวลาตอนเรียนไอเดียความคิดของคุณฮั่นจะเป็นยังไงเพราะว่าหลักสูตร B License เนี่ยความเข้มข้นมันเยอะขึ้นแล้วก็สามารถสอนนักกีฬาได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าภาพจำของคุณฮั่นจะไม่ใช่นักฟุตบอลก็ตามแต่องค์ความรู้ผมว่าก็ต้องมีดังนั้นหลังจากนี้พอจบ B ต่อ A License ต่อ Pro License มีความเป็นไปได้อาจจะเป็นเจ้าของทีมส่วนน้อยของโลกใบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับที่ไปเรียนโค้ชแบบจริงจังไปต่อกันที่ระยอง เอฟ ซี ครับพวกเขาวางแผนในการประชุมเตรียมทีม pre-season นะครับเวลาก็ประมาณหกสัปดาห์ในการซ้อมแบบเต็มๆใครมาซ้อมก่อนเนี่ยก็อาจจะจ่ายเงินเดือนสักครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อ save งบทำร่างกายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการลุยศึกไทยลีกปีที่สองติดต่อกันเป็นครั้งแรกหลังจากก่อนหน้านี้เคยเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ตกภายในปีเดียวการเสริมทัพนะครับทยอยเปิดตัวไปแทบจะหมดและวรวุฒิศรีสุภาตำแหน่งผู้รักษาประตูมาจากการท่าเรือ เวลโกฟรีโปวิชที่หมดสัญญากับทางนครปฐมนะครับก็มาเติมเต็มเกมรับแบ็กซ้ายก็ได้สารัตปองสุวรรณที่หมดสัญญากับทางพีทีประจวบแดนกลางก็มีเสกสรรราตรียืมตัวจากบุรีรัมย์สหรัฐสนธิสวัสดิ์ที่หมดสัญญากับทางสุพรรณบุรีก็กลับเวทีไทยลีกหนึ่งอีกรอบหนึ่งส่วนเกมรุกมีทั้งสมเกียรติคุณมีสุภวิทย์ร่มโพพักแล้วก็เมธีสารคำแต่สิ่งที่หลายคนอยากจะเห็นมากกว่าคือตัวต่างชาตินะครับจะเป็นปัจจัยในการลุ้นเลยว่าอันดับของทีมจะดีแค่ไหนจะอยู่รอดปลอดภัยไหมซึ่งตามข่าวมีการเปิดตัวเรียบร้อยก็คือเคเวนอาเลมานจากสโมสรสโคซอปปี้ในแคนาดาเส้นทางของดาวเตะรายนี้น่าสนใจนะครับเป็นเยาวชนของเรอัลบายาโดลิดในสเปนแล้วก็ย้ายไปคอสตาริกาเล่นกับหลายสโมสรที่ดังสุดน่าจะเป็นเดปอร์ติโวซาฟริซาซึ่งเคยเป็นแชมป์ทวีปมาแล้วด้วยและก็มีซาคราเมนโต เอฟ ซี ในอเมริกาตามด้วยแคนาดากับทางเอ็ดมอนตันวาเลอร์แอตเลติโกออตตาวาแล้วก็มีโอกาสมาอยู่ในอาเซียนกับเปอร์ซิกาโบในอินโดนีเซียก่อนจะกลับไปอเมริกาเหนือกับปุนตาเรนัสและก็สโคซอปปี้เอาเป็นว่าชัดเจนครับต่างชาติของระยองเอามาคือสิบเอ็ดตัวแรกแน่นอนจะเติมเต็มตำแหน่ง playmaker หมายเลขสิบของทีมผมว่ามานิมังกรเองพยายามหาจุดนี้เมื่อปีก่อนเนี่ยพวกเขามีดาบิดคุเอบาและก็ยาซินอิสลามีปินโตแต่มันไม่ปังนะครับทำให้ต้องมีการยกเลิกกันไปและเป็นความเสียหายของสโมสรแน่ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับหลังจากลองเซียงกงมาแล้ว import ซะเลยดีกว่าเปลี่ยนรสชาติตาม budget งบประมาณที่มีมีน้อยก็ใช้น้อยแต่พยายามสรรหาตัวของอเลมานดูสไตล์การเล่นเนี่ยคือนักเตะ playmaker ตำแหน่งหมายเลขสิบของแท้เลยนะครับออกบอลยิงไกลจากหน้าลายเกมรับทำได้ดีบางครั้งลงไปล้วงบอลเพื่อวางบอลยาวแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนได้แก้ press ได้ค่อนข้างเก่งและก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของลูกตั้งเตะเพิ่มเติมคือครบทุกมิติเลยของตำแหน่งจอมทัพคือถ้าเกิดปรับตัวกับสภาพอากาศอาหารการกินได้แล้วสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมเร็วผมบอกเลยว่าด้วยราคาที่จ่ายคุ้มค่ากับระยองแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีต่างชาติอีกรายหนึ่งที่เสริมเข้ามาซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นบราซิลทั้งหมดเลยนะครับโดยเหมือนตอนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าจะ import มาหมดเลยเหมือนกันแต่ผมได้ข่าวว่าน่าจะปิด job กับจูเนียร์บาติสต้าแล้วนะครับดาวเตะของลำพูนกองหน้าตัวใหญ่ๆที่ทำประตูให้ทีมเข้าชิงในศึกลีกครับซึ่งดูทรงน่าจะมาสลับตำแหน่งกับเซเนโอจูเนียร์หรือว่าอาจจะมาเล่นร่วมกันได้ในบางสถานการณ์เพราะผมคิดว่าตัวที่เหลือที่ยังรอการเปิดตัวน่าจะต้องดีกว่านี้และด้วยค่าเหนื่อยเงินเดือนของบาติสต้าเนี่ยผมว่าจ่ายสบายๆนะครับอยู่ใน rate ไม่ถึง สามแสน ส่วนฟอร์มกับลำพูนจริงๆแล้วก็อาจจะถือว่าไม่ได้สร้างความมั่นใจในการย้ายมาอยู่กับระยองแน่เพราะลงเล่นสามสิบนัดยิงไปสี่ลูกกับสามแอสซิสต์ให้กับราชันโคขาวแต่สุดท้ายทุกประตูที่เขาทำได้เนี่ยเป็นลูกสำคัญเท่านั้นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกรอบรองที่ทำประตูจากลูกโหม่งให้ลำพูนเนี่ยเฉือนชนะราชบุรีไหนจะอีกหนึ่งลูกที่ผมคิดว่าก็น่าจะตราตรึงทีมงานโค้ชแล้วก็บอร์ดบริหารของระยองก็คือการยิงใส่มานิมังกรนี่แหละครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เอาเป็นว่าถ้าเกิดเล่นโต้กลับต้องการฟุตบอลยาวหาตัวเก็บบอลหรือว่าเปิดจากด้านข้างเพื่อกดดันคู่ต่อสู้ผมว่าบาติสต้าก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าจะลองเสี่ยงเพราะว่าเขาได้ปรับตัวกับฟุตบอลไทยแล้วพอจะรู้จักมักจีกับผู้เล่นหลายๆคนคือเรื่องของซื้อของขายเนี่ยมันคงบอกไม่ได้นะครับว่า import มาจะดีทั้งหมดเพราะก่อนหน้านี้อย่างบรูโน่คันตาเฮเดที่เคยไปเอามาจากวีลีกระยองเองก็แป๊กมาแล้วเหมือนกันทั้งที่เป็นอดีตดาวซันโวฉะนั้นของพวกนี้ครับก็เซียงกงบ้าง import บ้างคงไม่ได้แปลกอะไรทุกอย่างมันก็คงอยู่ที่การฝึกซ้อมด้วยเหลือโควต้าต่างชาติอีกสองตำแหน่งนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้คงเติมแนวรุกแบบเต็มพิกัดขยับไปดูพลังการครับมีข่าวแทบจะรายวันเลยพยายามหาตัวจอมทัพ playmaker หมายเลขสิบเหมือนกันหลังจากพลาดได้ตัวคริสโตเฟอร์แฮนเซนในช่วงก่อนหน้านี้คือดันไปเปิดข่าวลั่นไปนะครับแล้วก็เป็นประเด็นจนกลายเป็นว่าดีลล่มเลยและก็ยังไม่พอนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับอดีตจอมทัพชาวสเปนที่มีดีกรีเคยเล่นให้กับอาราเบสในลาลิก้าเอาว่าตอนนี้ลืมอดีตไปให้หมดนะครับปัจจุบันปิดดีลวันนี้ชัดเจนจากข่าวของสโมสรก็คือคุณหมอประวัติประธานสโมสรต่างชาติตัวสุดท้ายเป็นอาแลงโอยาซุนมิดฟิลด์ในวัยสามสิบเอ็ดปีที่เคยเป็นเยาวชนของเรอัลโซเซดัดแต่แจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ไม่ได้นะครับก็ย้ายไปเล่นในลีกรองทั้งมิรันเดสเรอัลซาราโกซานูมันเซียกอโดบาเรอัลอูริโอนล่าสุดก็คือราชาสถานทีมในลีกรองของอินเดียแต่พอเห็นโปรไฟล์แล้วน่าห่วงเหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเป็นตัวหลักหรือเปล่าหรือว่าเป็นโควต้าเสริมเพราะว่าต่างชาติที่ได้มาหกตัวเนี่ยโปรไฟล์ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ก็เล่นในลีกที่ไม่ใช่ลีก top ๆในเวทีเอเชียสักเท่าไหร่หรือว่าถ้าเกิดเคยเล่นเนี่ยก็อาจจะเป็นดีกรีในอดีตซะมากกว่าอย่างแนวรับก็มีไรอันทาฟาซอลี่แดนกลางมีเอเวอร์ตันกับโจเซ่คาร์ลอสมาร์ติเนสส่วนแดนหน้าจัดเต็มนะครับซามูเอลโรซาโมเมดมาราแล้วก็อดอฟคูดักโปอาเซียนก็ครบสามตำแหน่งเลยคือไรฮานสจวตอนุมันทานคูมาและก็จอห์นลูเซโรสิบตัวครับต่างชาติเจ็ดอาเซียนสามจัดหนักจัดเต็มคราวนี้มาดูฟอร์มของอาแลงกันหน่อยนะครับจอมทัพคนนี้ฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานโดดเด่นนะยี่สิบนัดยิงแปดจ่ายแปดแต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณภาพที่ไม่ใช่อินเดียนซูเปอร์ลีกเนี่ยมันเป็นยังไงเรื่องฝีเท้าเนี่ยเป็นนักเตะถนัดซ้ายที่มีทีเด็ดคือการยิงไกลแล้วก็สอดเข้าไปทำประตูเป็นกองหน้าได้ด้วยสามารถเล่นลูกตั้งเตะได้ทั้งหมดและก็ยังมี killer pass ที่ยอดเยี่ยมคือวันนี้การเสริมทัพผู้เล่นเนี่ยมันจะมองเพียงแค่ปริมาณไม่ได้นะครับไม่ได้บอกว่าการเติมต่างชาติเจ็ดคนแล้วก็อาเซียนสามคนเนี่ยโอ้โหมันจะทำให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้นบางทีเอามาเยอะเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องของความกลมกล่อมแล้วก็ทีมเวิร์กอย่างตอนนี้ตัวรุกเจ็ดคนนะครับจากสิบคนที่ทัพม้าเหล็กเนี่ยเสริมเข้ามาที่เหลือเป็นเกมรับจริงๆเนี่ยก็มีเพียงแค่ทาฟาซอรี่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไรฮานสจวตก็เป็นวิงแบ็กขวาแล้วก็อนุมันทานคูมาเลยกลายเป็นว่าผมสงสัยเหมือนกันว่าโหพลังการเนี่ยตีโจทย์ตัวเองต้องการจะเล่นเกมรุกกับการเป็นน้องใหม่ของไทยลีกเลยแหละครับอัดต่างชาติแดนบนขนาดนี้แล้วตัวรับส่วนใหญ่ข้างหลังเนี่ยเป็นคนไทยท้ายผมนึกภาพสมัยที่อุทัยธานีเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่ๆก็เน้นการครองบอลเหมือนกันซึ่งครองบอลเนี่ยไม่เป็นรองทีมใหญ่เลยนะครับแต่จังหวะเวลาเสียบอลโดน transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของคู่ต่อสู้ยิงตูมยิงตูมแพ้ตลอดอาจจะแพ้ไม่ขาดแต่สุดท้ายพอโดนคู่ต่อสู้นำกลายเป็นว่าคุณหาทางกลับมาไม่ได้จนต้องปรับวิธีการแล้วก็หาจุดลงตัว ในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอุทัยธานีก็ยังต้องปรับอีกเพราะว่าจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นที่ขาดเนี่ยมันไม่ได้ต่อกันได้ง่ายผมก็เลยเป็นห่วงนะครับว่าพลังการอาจจะตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นเหมือนกันกับความคาดหวังที่เยอะและถ้าเกิดมันผิดหวังขึ้นมาเนี่ยช้อยสองช้อยสามในการแก้ไขระหว่างทางก็ต้องมีไปด้วยเพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆนัดคุณต้องรอตลาดในรอบต่อไปซึ่งผมเห็นใจผู้บริหารด้วยเพราะหวังไว้เยอะเนี่ยเวลาผลมันไม่ได้มันจะทรมานมากๆคราวนี้ไปดูอนาคตของทาคาโยกินิชิกายะกันหน่อยนะครับโอเคกลับมาได้เห็นภาพว่ายังไงเนี่ยการปลดยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้แน่ผมว่าทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนจากการวางแผนการเลือกตัวนักบอลประชุมเมื่อวานที่ผ่านมาก็ชัดเจนนะครับว่าเขาเคาะกันแล้วว่านักบอลที่นิชิกายะเลือกเนี่ยจะเอาใครไปบ้างผมว่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นเกมชี้ชะตาของเขาอย่างแท้จริงไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามและผมยังคิดด้วยซ้ำนะครับว่าต่อให้ได้แชมป์อาเซียนด้วยสภาพผู้เล่นที่ไม่เต็มเนี่ยผมว่าเขาก็ดูแนวทางด้วยว่าสุดท้ายสิ่งที่กายะต้องการจะใส่ให้กับทีมชาติไทยในรูปแบบคอนเซปต์ที่เขาติดตั้งเนี่ยผมว่าทุกคนเห็นภาพเหมือนกันว่ากายะทำบอลแบบไหนแต่ในเชิงรายละเอียดเนี่ยมันสะท้อนชัดเจนนะครับว่าคุณเสียประตูง่ายๆแสดงว่าผู้เล่นน่าจะยังไม่เข้าใจสิ่งที่คุณต้องการหรือคุณก็อธิบายไม่พออันนี้ว่ากันไปด้วยความเป็นธรรมนะครับจะไปโทษนักบอลอย่างเดียวก็ไม่ได้โค้ชเองก็มีส่วนอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกที่เสียประตูในการอุ่นเครื่องล่าสุดทั้งกับฮ่องกงและก็ ยู เอ อี เนี่ยมันมาจากเรื่องของการสื่อสารในเกมรับทั้งนั้นเลยส่วนรายชื่อชัดเจนนะครับอาวุธหลักๆที่จะเป็นตัวที่ฝากผีฝากไข้ในชุดนี้ของกายะทั้งคาคณะคำยกเสกสรรราตรีไม่ได้มาแน่ตัวหลักพวกนี้จริงๆล่นลงไปถึงพวกไทยลีกสองเนี่ยอาจจะปล่อยยากด้วยเพราะเขา pre-season กับต้นสังกัดกันหมดคือถ้าเกิดว่าทีมไหนใจกว้างให้นักบอลมาเล่นทีมชาติเนี่ยนักบอลกลับไปจะได้ซ้อมกับสโมสรเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นฉะนั้นจะปล่อยใครมาคุณต้องมั่นใจว่านักเตะคนนั้นไม่ใช่ตัวหลักของทีมหรือแม้แต่เป็นตัวหลักเนี่ยก็เป็นนักเตะที่สามารถปรับตัวกับทีมได้ซึ่งผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งไปเพราะร่างกายยังไม่สมบูรณ์ไปก็มีโอกาสที่จะบาดเจ็บเพราะในช่วงเวลาเดือนกรกฎาคมมันคือการเค้นศักยภาพเพื่อเตรียมพีคในช่วงเดือนสิงหาคมกับศึกไทยลีกหนึ่งที่จะเปิดฤดูกาลแล้วก็ลีกอื่นด้วยเอาเป็นว่ารอบนี้ไทยลีกสองไทยลีกสามน่าจะมาเป็นหลักด้วยซ้ำไปและอาจจะเป็นตัวเลือกอันดับสองอันดับสามที่ไม่ใช่ตัวหลักที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้ที่สามเนี่ยมีเวทีได้โชว์แน่นะครับเพราะว่ากว่าจะเปิดฤดูกาลก็คือกลางเดือนกันยายนไปรายการเนี้ยไม่มีผลกระทบมีเวลาในการเตรียมทีมอยู่แต่ที่สองเริ่มช่วงเดียวกับไทยลีกหนึ่งอยู่แล้วเลยทำให้กายะก็ไปสเกลในรายการช้างยูแชมเปี้ยนคัพปีสามนัดชิงชนะเลิศเมื่อวานที่ผ่านมาที่ม.กรุงเทพธนบุรีเอาชนะจุดโทษมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติไปได้หลังเสมอกันในเวลา สองสอง ก็จะมีนักเตะในข่ายพวกนี้แหละครับที่มีโอกาสติดทีมชาติเพราะว่าหลายๆตัวก็เป็นเยาวชนของทีมใหญ่เป็นตัวหลักในทีสอง ทีสามกันทั้งนั้นแถมไม่ได้อยู่ในข่ายที่กายะเคยเรียกใช้งานในช่วงที่ผ่านมากันเยอะมากๆก็เดี๋ยวติดตามนะครับว่ารายชื่อนักเตะยี่สิบสามคนจะประกาศเมื่อไหร่เพราะเมื่อวานเนี่ยเขามีการเลือกตัวผู้เล่นกันแล้วปิดท้ายที่เรื่องของวงการฟุตบอลเวียดนามเก็บมาฝากกันหน่อยนะครับมันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเวทีอาเซียนในอนาคตเพราะว่าช่วงนี้หลายชาติแข่งขันกันเยอะมากเรื่องของการโอนสัญชาติเวียดนามเนี่ยรัฐบาลของพวกเขาออกกฎเรื่องสัญชาติฉบับใหม่เลยนะครับเริ่มใช้หนึ่งกรกฎาคมนี้ประเด็นสำคัญคือใส่เงื่อนไข หลังจากก่อนหน้านี้มันมีกฎระบุว่าต้องอยู่ในเวียดนามขั้นต่ำห้าปีหรือว่าถ้าเกิดเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยก็ต้องมาค้าแข้งในวีลีกก่อนถึงจะขอสัญชาติได้กระบวนการในการขอสัญชาติก็คือการออกเอกสารเช่นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตในการยืนยันตัวตนคราวนี้ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ ใครที่ต้องการสัญชาติเวียดนามจริงๆภาษาให้ง่ายฉันผัวเมียคือแต่งงานกับคนเวียดนามคุณจะมีโอกาสได้สัญชาติเวียดนามทันทีฉะนั้นพวกดาวเตะต่างชาติต่างๆสบายขึ้นเลยนะครับแล้วก็พวกมีพ่อมีแม่เป็นคนเวียดนามอันนี้เรารู้อยู่แล้วอันนั้นคือเรื่องเดิมๆหรือแม้แต่เป็นลูกเสี้ยวมีปู่ย่าตายายเป็นคนเวียดนามพวกนี้มันก็เป็นทางลัดที่เวียดนามทำมาอยู่แล้วและก็มีกรณีเพิ่มเติมนั่นคือสร้างความดีความชอบให้กับประเทศก็จะได้รับข้อยกเว้นเกี่ยวกับการทดสอบความสามารถทางภาษาเวียดนามและก็ระยะเวลาขั้นต่ำในการที่ต้องพำนักหรือว่าการอยู่อาศัยที่เวียดนามอันนี้ชัดเจนมากนะครับว่าเอฟเฟกต์จากการแพ้มาเลเซียขาดลอยถึงศูนย์ต่อสี่ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแมตช์ล่าสุดพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ยอมขายหน้าและจะแซงเข้ารอบกลับไปเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้แต่ผมก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารากฐานสำคัญของการพัฒนาฟุตบอลที่ยั่งยืนใครทำอะไรทำไปครับบ้านเรามีลูกครึ่งมีลูกเสี้ยวก็พยายามไปหาตัวคุณภาพมาซึ่งเดี๋ยวมันก็มีค่อยๆมาแหละครับตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามไปเห่อกันเยอะจนมันมีแต่ปริมาณคุณภาพมันเหลือน้อยต้องโฟกัสสำคัญคือลงทุนเรื่องของระบบเยาวชนครับพัฒนาฐานฟุตบอลในระดับรากหญ้าผมบอกเลยว่า ห้าถึงสิบ ปีทนหน่อยแต่กว่าถึงชุดใหญ่เนี่ยวันนั้นเนี่ยทุกคนบอกว่าเฮ้ยจะรอไหวเหรอรอไหวแน่นอนครับเพราะเยาวชนสิบเจ็ดปียี่สิบปีเราจะมีโอกาสไปลืมตาอ้าปากในเวทีระดับโลกนี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องรอถึงสิบปีเนื่องจากระหว่างทางเนี่ยมันมีโปรแกรมทีมชาติของเยาวชนอยู่แล้วแต่พอคุณปล่อยเวลาทิ้งไปเนี่ยมันเหมือนการเสียโอกาสเด็กก็หมดโอกาสในการพัฒนาตัวเองวันนี้ยุทธลีกกำลังจะไม่มีสามปีติดต่อกันดังนั้นในมุมของสมาคมเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ดีสุดนะถ้าตอนนี้ทำยุทธลีกไม่ได้จริงๆลองกลับมาใช้นโยบายเดิมไหมครับสมัยดอกเตอร์วิชิตแย้มบุญเรืองเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่มีทีมเยาวชนหรือว่าทีมสำรองลงเตะหลังจากทีมหลักแข่งขันในศึกไทยลีกอย่างเช่นสมมุตินะครับมีบิ๊กแมตช์บุรีรัมย์กับทาง บี ยู เตะกันหลังจากจบเกมก็เอาเด็กเยาวชนหรือทีมสำรองลงเล่นต่อแฟนบอลก็ซื้อตั๋วครั้งเดียวอ้าวใครอยากดูทีมหลักแข่งเสร็จกลับก็กลับใครอยากดูบอลเยาวชนต่อก็ดูไปอยากดูตัวสำรองในการลงเล่นดูตัวต่างชาติยืดเส้นยืดสายก็ดูไปตรงนี้ยังจะพอเห็นภาพของการพัฒนาฟุตบอลทั้งระบบเพราะไม่อย่างนั้นมาซาดะอิชิยิ่งตายมากกว่าเดิมและผมเชื่อว่าต้นซีซั่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นการเรียกตัวนักเตะเดิมๆที่มันอยู่ในข่ายกลับมาแน่เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังใช้ตัวหลักที่คุณอยากใช้กับเด็กใหม่ๆที่ไม่ได้มีเกมการแข่งขันเนี่ยเหนื่อยในแง่ของประสบการณ์ข้อที่หนึ่ง สองคุณภาพในการแข่งขันการมีเกมต่างๆอันนี้คุณลืมไปได้เลยและข้อที่สามพอให้มีโอกาสในการลงเล่นความมั่นใจไม่มีไปเจอเวทีกดดัน มันจะไปเหลืออะไร ทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกยอดวิวที่ดูผมช่วงเวลาตีห้าทุกๆวันถ้าเป็นไปได้และไม่เหนื่อยจนเกินไปเราจะเจอกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมีข่าวสารในรูปแบบไหนก็ตามช่วยดูกันให้เยอะที่สุดหน่อยเพราะทุกๆข่าวผมพยายามทำเป็น Original Content มีแนวทางวิเคราะห์ในสิ่งที่ผมอยากให้เป็นจริงๆขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ